ได้เวลามาอมยิ้มขำๆก่อนนอนกันกับช่วงรักยอมอมยิ้มกันแล้วนะคะ วันนี้จะพาไปหาหนุ่มหล่อที่ต้องบอกเลยว่าเขามีความโสดที่เลือกได้กับหนุ่มตี๋อาเล็กธีรเดชค่ะ
รับลมอมยิ้ม
เห็นหนุ่มขี้เล่นอาเล็กธีรเดชหัวใจยังว่างมานานหลายเดือน จนหลายคนสงสัยว่าทำไมไม่มีใครมาดามใจสักที ซึ่งเจ้าตัวบอกว่าถึงจะโสดแต่ก็ไม่เดือดเนื้อร้อนใจ แถมยังมีงานวิจัยออกมาด้วยนะ ว่าตอนนี้คนวัยสามสิบเขาไม่รีบมีแฟนกันจ้าพี่ๆ
คนก็ชอบถามไงทำไมไม่มีใหม่สักที เราก็หน่ายจะตอบหน่ายจะตอบอะเหมือนคนวัยสามสิบเลือกที่จะรอมากกว่าที่ออกจะออกไปหาก็เลยรู้สึกว่าอ๋อเออไม่แปลก เออไม่แปลกเราก็ไม่แปลก เราเราก็ไม่แปลก
ขึ้นไปแล้วเหรอ
งั้นแสดงว่าที่นุ้งรักนุ้งยอมโสดมาเป็นพันปีก็ไม่แปลกสินะ รอเนื้อคู่เกิดใหม่ก็ได้จ้า